นี้เสียงกลับมาเป็นปกติแล้วนะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมานี่นะคะ อุ้ยไม่ใช่ โอ้ยไม่ใช่อีก อ่า วันนี้นะคะเราจะมาสอนขั้นตอนโหลดเกม Yandere Chan Simulator หนึ่งจุดสอง นะคะ ซึ่งเป็นเกมที่มีคนนะคะถามว่ามีลิงก์ไหมนะ อ่า ถ้าถามว่ามีลิงก์ไหมนะคะ เราเปิด เว็บไม่ได้นะ อ่ะ แต่ว่าให้ทุกคนนะคะกดเข้าไปใน YouTube จ้า จ้า อ่า นี่คือคลิปเรานะ อ่ะ โอ้โห ชอบดูคลิปตัวเองจังเลยอ่ะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ คือคลิปก็บอกเลยว่า อ่า เดี๋ยวที่นี้นะคะ เราก็ เดี๋ยวเราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ให้ทุกคนพิมพ์ว่าวาวาเกมมิ่งนะคะ อ่า ได้แล้วค่ะ เอาวาวาเกมเมอร์นะทุกคน อ่ะ นี่นะ ช่องนี้นะทุกคนที่เขามีผู้ติดตาม หนึ่งจุดห้า พันคนนะ รูปแบบนี้นะที่มีสัญลักษณ์โล Roblox ยันจังไมครับ แล้วก็ Toca Life World นะ อ่ะ กดเข้ามาในช่องของเขากันเลยนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยกดที่มาวิดีโอนะคะ อ่า แล้วเลื่อนมานะคะ คลิปนี้เลยนี่นะคะ คลิปนี้เลยที่มีผู้หญิงสี่คนเนี่ย อ่ะ คอมเมนต์คลิปนี้กันเด้อ อ่ะ ค่ะ อ่ะ ได้แล้วจ้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อินเทอร์เน็ตฉันค่อนข้างช้านิดนึง
วันนี้นะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเขาก็จะมาสอน
นี่นะคะทุกคน ให้กดตรงคำอธิบายตรงนี้นะ
ยะ จังอันนี้นะคะ
นี่นะ กดอันนี้
ตามอันนี้เลย
กดตรงคำอธิบายนะคะทุกคน
คือวิธีการโหลด
กดตรงนี้นะ
ง่ายมากเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสองนะคะ
อ่า
อ่ะ
นี่นะคะ ลิงก์โหลดเนี่ย ก็จะอยู่ตรง
และ
นี้เลยนะคะอ่า
ก็ กดค้นหาเลยค่ะ
อ่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน อ่ะ
พิมพ์คำว่า
โอเค พอเข้าเว็บมาแล้วเนี่ย ก็จะมีแบบให้ดาวน์โหลดนะคะ แต่ว่าเราก็เคยดาวน์โหลดไปแล้วว่า เอาไงดีอ่ะ อ่ะ อ่านี่นะคะ กดดาวน์โหลดไปเลยจ้ะ ไม่สนลูกใคร อ่ะ พอที่นี้ใช่ไหม ตัวหนังสือมันจะเล็กมาก ก็ซูม กดดาวน์โหลดต่อไปนะจ๊ะ อ่ะ ไม่ต้องแสดงอ่ะดาวน์โหลด รอมันก่อนแป๊บนึงอ่ะดาวน์โหลดต่อไป นี่นะคะทุกคนก็ทำตามขั้นตอนเราก็ได้เลยนะ แต่ตรงข้างล่างเนี่ย ซี ดี card เนี่ย ทุกคนสามารถเอาไปใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาสอนใส่ ซี ดี card ลงไปใน Yandere Chan หนึ่งจุดสอง ค่ะ ซึ่ง อ่า ก็จะแบบ อืม ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่ว่ายังไงก็ต้องโหลดให้ได้นะจ๊ะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Yandere Simulator นะคะ ที่เป็น ยุคของยันจังที่เก่ามากแล้วนะคะ ก็ Memory ฉันไม่พอ
อย่าเดินไปเดินมาสิ ไปอยู่กับที่
Memory เขาไม่พอนะนะคะ เพราะว่า Memory ไม่พอ อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว
เวลาผมเดินถือของผมก็เดินไปเดินมา
อ่ารอติดตั้งนะจ๊ะ รอติดตั้ง อ่ะ แต่ถ้าตรงนี้มันยังเป็นสัญลักษณ์อันนี้อยู่ก็ สามารถอันนี้ได้นะมันแบบนี้ อ่ะนี่ไง ก็กดติดตั้งเลยจ้า ถ้ามันนานแบบนี้เนี่ยแสดงว่าติดตั้งได้ชัวร์ โอเค จริงๆอยากจะเปิดกล้องนะแต่ว่า ไม่อยากเปิด นานจังอะ นี่เออทุกคนตอนนี้พี่รอมานานแล้วนะเนี่ย
ยัง ใครซื้อมาลูก
ไม่รู้แต่มีคนเอามาให้อากง อ่ะได้แล้วนะคะก็ ถ้าจะเปิดแอปเลยก็ได้นะคะแต่ว่าเราของเราจะ ไปดูกัน ว่าจะได้หรือเปล่าอ่าได้แล้ว กดออกมาหนึ่งฮะ นี่ไงได้เหรอ อ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะมา สอนโหลดแล้วก็ สอนเล่นด้วยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะซึ่ง มือใหม่ในที่นี้เนี่ยพี่หมายความว่าเป็นมือใหม่ที่เพิ่งมาเล่น Yandere Chan นะคะเผื่อว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยฮะ ตอนแรกพี่คิดว่าจะไปไปคลิปหน้า ที่อยากให้ทุกคนเล่นเกมนี้กันเนี่ยคือมันมันสมจริงมากแก
เฮ้ยแม่ข่าวนี้มันดังมากเลย
ดูสิมีทั้งยุคเรียวะไอชินะคะ แต่วันนี้จะมาสอนเล่นเป็น
ถ้ามาเข้าถึงเองไม่เอา
ท้องหนู
ยันจังก่อนนะ
หนูเขาเป็นคนท้อง
คลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาสอนเล่นเรียวบะไอชินะคะแล้วก็
เสร็จฟุกยัง
สอนใส่ซีดีการ์ดนะคะอ่ะ
ท้องแล้วหมาก็ท้องด้วยลูก
นี่จ้า คือสมจริงมาก โอ้โห คือแบบวิ่งได้ไม่สะดุดเลยนะ ที่เราต้องโหลดใหม่นะ เพราะว่า เกมมันค้างอ่ะ เวลาที่เราไปโรงเรียนอ่ะ อ่า ที่มันค้างอยู่ตรงประตูอ่ะ ไม่ต้องตกใจนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นของตัวเกมอยู่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะ โอเคค่ะทุกคน พอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เราก็จะมาแบบ ว่าก็ ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ย เราก็จะมาสอนทุกคนเล่นนะคะ สำหรับใครที่แบบ ไม่อยากออกแนวแบบเป็นสาวฆาตกรนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเข้าเรียนเนี่ย คือในคลิปอะเรายังไม่เคยได้สอนเข้าเรียนเลยใช่ไหม อ่า วันนี้เราจะมาสอนเข้าเรียนกันนะคะทุกคน อ่า ขึ้นมาชั้นสองนะคะ หืม สภาหน้า สภาหัวงอก
อืม
อ่า
นี่ นี่
โอเคนะคะทุกคน พอจะมาหยุดในห้องอาหารนะคะ แต่ว่าบางห้องก็จะเป็นแค่ห้องนะคะ ไม่มี signature โอเค ให้ทุกคนเข้ามาในห้องนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นห้องอะไรนะ แต่เห็นตรงนี้ไหม ทุกคนสังเกตไหมว่าข้างล่างเนี่ย ข้างล่างปุ่มว่า attack เนี่ย ก็จะมี แบบลูกศรชี้ขึ้นนะคะ ให้เรากดตรงนี้ค้างไว้ค่ะ นี่นะทุกคน อ่า แต่ว่าที่อันนี้ลุกขึ้นเนี่ยเราอืมไม่ได้ลุกขึ้นเองนะคะ แต่ว่า เกมมันอาจจะมีบั๊กนิดนึง ไม่เรียกว่าบั๊กแล้วแหละ แต่นี่คือข้อสงสัยนะทุกคนว่าเก้าอี้ตรงนี้เหลือไว้เพื่ออะไร ไม่มีนักเรียนมานั่ง อ่า แล้วเดี๋ยวเราจะรีวิวสองห้องเรียนนะคะ ก็คือจะมีห้องเรียนชั้นล่างด้วยนะ ซึ่งห้องเรียนชั้นล่างก็จะมีพี่ทาโร่อยู่ นี่โอซานาก็อยู่ค่ะ เข้าเรียนสาย หล่อนเนี่ย แต่ว่า นี่ก็เป็นหนามหัวใจเราเหมือนกันนะเนี่ย ไรเวลเนี่ย เออ เราว่าแต่ก็สอนกำจัดหน่อยก็แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวจะสอนกำจัด อันนี้นะคะ แบบ ผลักแบบตกตึกนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนจะสังเกตแล้วเนี่ย คือเราจะใช้อาวุธบ่อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้อาวุธที่ ไม่ต้องเปื้อนน้ำแดงนะคะ ก็คือไม่ต้องใช้อะไรมาฟันแทงตี อะไรเท่านั้นแค่ผลักตกตึกนะ
What if he doesn't like it? Don't worry, I'm sure he's
นี่ ห้องชมรม ดนตรีสากลก็มานะคะ อันนี้ไม่ใช่ดนตรีไทยนะทุกคน ดนตรีสากล แต่มันจะมียายอ้อยนี่
Come on, let's go hang out.
ต้องไล่ยายอ้อยก่อน F เดี๋ยว เดี๋ยวให้เกมมันผ่านไปที่อื่นก่อน โอ้โห เอาครูตามมาดิ ไม่อยากตามฉันอยู่เลย ดูที่อ้อยมันไม่รู้ตัว เดี๋ยวไปขำก่อนนะ
นี่ เอามาใส่ในนี้ดิ
เราข้างนะทุกคน เราต้องขำนะ
มันเป็นกระดาษแต่มันมีแมส
ซึ่งปุ่มขำก็จะขำตรงนี้นะจ๊ะ แบบนี้นะ แอบไปขำสักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ก็ก็คือกดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า
Tell me more about the boy you like.
มันจะศูนย์เปอร์เซ็นต์มันจะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
Fall for him. It's funny, actually. He's not my type at all. I just really developed feelings for him over time. I didn't even realize it was happening.
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
So, what is your type then? You mentioned that you like guys with hands, but what else do you like to see in a guy? Well, I think it's kind of hot when a guy has a ponytail.
เดี๋ยว
Boys with glasses are super cute.
นิวใส่ข้อแม้เอาอันไหนลูก
And if a guy has piercings,
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
<sighs> I just melt.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมันกิ๊กๆได้อย่างเดียวอะ เดี๋ยวทุกคนนะทุกคน
Don't get me wrong.
เดี๋ยวเราไปพัก
Looks
หายใจแป๊บนึง อ่าตอนนี้พี่ก็ไปขำแล้วเรียบร้อยนะคะ วิธีขำก็คือ นี่นะคะ โอเคเรียบร้อย โอเคนะคะ ก็คือ เป็นการสอนเท่านี้นะคะ ก็คือ อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้พี่นามิด้วยนะ อ่าสำหรับใครที่ชอบ เกมนี้นะคะ เราวันนี้เราสอนโหลดแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปโหลดกันนะ สนุกมาก